แกงทะแยกหน้ามุมไอ้เหี้ย
เฉียดโหดจังวะ
เอาดิเปิดเลยนะไปถึงเทคนิคอ่ะเอ้ยไปถึงช่างกลอ่ะ
กันเลย
ไหนวะ
โอ้
ให้มันตายหมดแล้ว
มันเล่นกันหมดแล้ว
มันบวกได้ป่ะ
นี่ข้างล่างโรงเรียนอะไรวะ
มันบวกได้ป่ะบวกได้ป่ะ
บวกได้แต่ว่าต้อง
แต่เข้าไม่ได้
เข้าโรงเรียนไม่ได้ไง
อ๋อเหรอ
โอ้ยเอา
เนี่ย
อ้าว
โอ้ยเอา
อ้าว
อะไรวะ นี่ไงมาดิมาดิ
มาดิมันก็ลงดิ
เอามาดิมาดิมา เอาวะเอาวะ
เอา พี่ปืนจำได้ปะ
ใครอะ
วันนั้นที่เราบอก22แล้วมันไม่ให้เรา22
ไปดีโอขับอะไร
เออใช่
เออ
อ่ะแล้วมันหนีทำไมวะ
เออมันจะ33ไง
มาดิ33ไม่ใช่หรอ
โอ้ยอย่าไปได้มันอย่าไปได้มัน ชนเลยชนเลย
มาดิ33ไม่ใช่หรอมาเลยรอข้างหน้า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 สองหน้าได้
มาเด้
ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย
เอามาเหี้ยเยอะจังวะไอ้เหี้ยมาดิ
ปวดเอาดิเอาดิเอาดิ
สวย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 มาก
เฮ้ยเพื่อนเพื่อน
ดิอย่าลุมดิ
ปล่อยปล่อย
ไอ้เหี้ยนี่ทำอะไรวะน่ะ
อ๋อสายย่อหาสายย่อเราอะ
เล่นเป็นเปล่าไอ้เหี้ยแน่
อันนี้ก็ไม่ทราบว่ากากหรือโง่เองครับ
ไอ้เหี้ย
สายย่อสัตว์
ไอ้เหี้ยนี่เล่นเป็นปะเนี่ยเฮ้ย
สายย่อไง
มากันมากูรถเป็นไรเหี้ย
ให้รถด้วยเหรอเนี่ย
เออมันให้รถเราด้วยปะ
ไปมันให้รถเราด้วย
มึงก็กลับอีก
เพื่อนจำได้ปะมันบอกที่เราไปขอตอน22อ่ะ
ไอ้นี่เหรอ
ไม่ใช่
ทำไมคนในวอลหายไปไหนหมดอ่ะ
รถไอ้โรงเรียนมันอ่ะ <laughs> แล้วแม่งพาพวกมาเต็มเลยอ่ะ
อ๋อเออ
เริ่มหายไปทีละคนอ่ะดูดิ
ช่างกล
บวกกันที่ไหนอ่ะ
เอาปะไหวปะ
บอกกันนี่ไง
ไหวปะ
เวลาตาย
มันเจ็บ
ไหวอยู่ไหวอยู่
ไหวนะเว้ย
เจ็บไปทีเดียว
เอาดิ
ไหวไหม
ได้นะเอานะเอาเปล่าเอาเปล่า
เอาลง
เอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่า ลงเลยลง
เฮ้ยมันเยอะกว่านะ
เมื่อกี้ผมขอโทษไอ้
โดเรมอน
โอ้โหโอ้โหตัดหน่อยโอ้โห
อุ้ย What the fuck และนี่คือช็อตที่สวยที่สุด
เนี่ย
เอาดิเอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอาว่าเอาดิ
เอาดิเอาดิ
เอาดิเฮ้ย
ตัดให้หน่ อย ตัดตัดตัดโอ้ยอย่าตัดกูตัดดิตัด เอ้ยไม่ตัดกูไอ้เหี้ย
กูมาแล้วพวกเหี้ยไอ้สัตว์มาดิ มาดิมึงมาดิมึงไปไหนอะไปไหนอะ
ไปดิ
มาดิมาไอ้สัตว์มึงมาดิ
เพื่อนเออเพื่อน โทษโทษ เพื่อนขึ้นไปแทงเลยเดี๋ยวตอนให้เพื่อนขึ้นไปแทงเลย
ลงมาดิสัตว์มึงลงมาเหี้ยมึงลงมา ลูกเป็ดมึงลงมาดิ หนีทำไมมึงหนีเป็นหมาเลยเหี้ยลงมา ลงมาดิ คนเดียวพอปล่อยหัวเจียวสวย
เอาตา
สัตว์ แค่นี้ไอ้เหี้ย
ไปหาเพื่อนก่อนไปหาเพื่อนก่อนนี่ไงขวดเอาเพื่อน
โอ้ยพี่ข้างหน้า
เดี๋ยวเพื่อนเราอยู่ไหนอีกอ่ะ
นี่เพื่อนเร็วอยู่นะเอารถจอดพี่
เอาลง
สวยเป็นไง
ลงไปเด้
ปากฉลามผมก็ก๊อตเหมือนกันเนี่ย
อะไรวิ่งผ่านหน้าเมื่อกี้นี้ตกใจเลย
ขาวๆเนี่ย
เออ แต่มองไม่ค่อยเห็นเลยมืดชิบหายเลย
เออ
เฮ้ยมันล่วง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 
เอาดิเอาดิ
ผมไม่ได้ใส่มันไม่ได้ใส่เสื้อ อะไร
มันบั๊มอะไรกันวะหน้าพี่ดูดิ
เฮ้ยแล้วพวกเราอยู่ไหนเพิ่ง
นี่ไงหน้าโรงเรียนพวกเราอยู่หน้าโรงเรียนเต็มเลย
ไหนหน้าโรงเรียนมันเหรอ
เออหน้าโรงเรียนเนี่ยช่างกลนะเห็นปะ
อ้าวเหรอกูมองไม่เห็น ทำไมกูมืดจังวะ
เคลียร์อะไรดราม่าอะไรกันก่อนวะ
โอ้
เบื่อว่ะดราม่า
แล้วเพิ่มแสง
เฮ้ยเล่นแล้วพี่
ไหนวะเล่นตรงไหนเล่นตรงไหน ขวดอยู่ไหนอ่ะ
เนี่ยข้างหน้าพี่น่ะอ๋อมันเล่นกันเสร็จแล้ว
ไอ้ขวดอยู่ไหนไอ้ขวด
อยู่นี่ไงพี่อยู่
ไหนอ่ะ
ที่เดิมอ่ะที่เดิม
เอาเหรอโหกูว่าวิ่งหาซะ
มันชนเฉยเลยโอ้อะไรวะ
เข้าโรงเรียนแม่งเลยปะล่ะ
เข้าได้เหรอ4 ทุ่มแล้วพี่เข้า
ได้เวลาเข้าโรงเรียนแล้ว
ผมเล่นหลามเลยผมเล่นหลามผมเล่นหลาม ดูหลังเลยนะพี่
เพื่อนเราโดน
กระชายตัว
จริงปะเนี่ย
กลับเลยกลับเลยกลับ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 ไม่มาขอโทษไอ้สัตว์คือแม่ง
ไป น้อยกว่าไอ้สัตว์มีเหอะมีประธานอย่างมี
อะไรวะมันเถียงอะไรกันวะ
ไม่รู้มันสั่งถอดเสื้อมั้งประธาน
เทคนิคแม่งโคตรโง่เลยขึ้นรถไม่ทัน
แล้วตำรวจไม่ทำหาเหวอะไรเลยเปิดเคอร์ฟิวทำหาอะไรวะ ดูดิไปยืนเก๊ก
ตอนสีชมพูขี่ไม่ได้วะ
พังวะ พี่เปิร์มาซ่อมคันนี้ให้หน่อยดิ
คันไหนอ่ะ
เนี่ย
กลับดีกว่ามั้ง มันจะกลับกันแล้วอ่ะเราไม่มีรถแล้วอ่ะ
กลับก็ได้
เฮ้ยตำรวจยิงปืน
ซ่อมให้หน่อยพี่คันนี้นีออน
กูจะขโมยรถตำรวจกูจะขโมยรถตำรวจ
โอ้ยเอาจริงเหรอ
ได้เหรอวะ
ไม่รู้ว่า
เฮ้ยมาเล่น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 
เฮ้ยพี่มันใส่เสื้อมันใส่เสื้อว่ะ
ไม่เล่นที่เปิดระวังไม่เล่นที่เปิด
พี่ตำรวจยิงยับเลย
จับนะ
เล่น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 
เฮ้ยไปช่วยผมหน่อยผมเล่นปากหลามไม่ยี่มันจะยิง
อยู่แล้วอยู่
พี่ตำรวจแม่งเอาปืนจริงยิงเลยวะ
ใจเย็นครับ ไอ้ขวดเข้าไปเล่นแม่งเลยเข้า
ไป ตำรวจไปไหนวะ
เอาบ้าเอาบ้าเอาบ้าอ้อมอ้อมอ้อม
ย่อง
เล่นหลังโรงเรียนแม่งเลยแม่งเจ็บเยอะแม่งเจ็บเยอะ
ไปดิไปดิ
ปะปะปะ เดี๋ยวขึ้นข้างบนเลยนะเว้ย
โอเคโอเคพี่ผมเล่นอะไรดีวะสนับเดี๋ยว
สนับเลย รถมาหลังว่ารถใครวะ
ไปพี่
เจ็บปะเจ็บปะ
ไม่ยังไม่ได้เล่น
ได้ปะวะมีปะวะ
ไม่มี
ไปไหนวะ
มีข้างหน้าเรียนหน้าเรียน
ใจเย็นไว้ใจเย็นไว้ เอาเร็ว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 เลย
ไม่มันไม่มีใครเล่นจริงจัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเหลือคนเดียวเหลือคนเดียว
พี่ตำรวจพี่ตำรวจ
ไปหารถหารถหารถ ตำรวจอยู่ตำรวจอยู่ ไอ้ขวด
ไม่รู้พี่ไวออน ผมลงมา พี่ปืนเร็ว
จับ
ปืนเร็วพี่ปืนเร็ว โดนเหรอ อย่าจำกูไม่ไหวแล้วกูจำก่อนกูจำก่อนกูจำก่อน กูจำไม่หยุดกูจำไม่หยุดกูจำไม่หยุด จำไม่หยุด
ไอ้ขวดกูโดนจับ มาช่วยกูเถียงกันเลยมาช่วยกูเถียงกันเลย
มึงจะมาเล่นกูเหรอฮะคงยากหน่อยอะ ช่วยอะไรพี่ไอ้เหี้ยไอ้เทคโนมันจะมาเล่นผมว่ะแต่ผมถอดเสื้อไปแล้วกันนะ
อ่า ไอ้เหี้ยมันบอกกูแทงกูไม่ได้แทง
ยี่เทคโนมันมาเล่นผม
ไม่เอาไม่เอามาเคอร์ฟิวเดี๋ยวโดนยึด พี่ไม่เอา
ผัก เอ้า
ตำรวจปล่อยกูอ่ะ
ชุดให้หน่อย
มันบอกว่ากูแทงไอ้ขวดมึงเป็นคนแทงแล้วแม่งวิ่งมาชี้ตัว ทั้งหมดเลย
ทุยไอ้เหี้ยกระจอก3คนไอ้สัตว์
ฮัลโหลไอ้ขวดอยู่วะ
กูอะ ขวดรู้จักกูปะ พี่ดูดิเทคโน3คนมาลุมผม
อยู่ไหนอะ
เนี่ยผมเอาแม่งร่วงหมดเลย4คนดูดิ
เฮ้ยใช่เหรอคนเดียวนะ
ดูดิโคตรเกิดโคตรเกิดเนี่ยข้างหน้าเลยมาหน่อยนึงเนี่ยเดี๋ยวผมขับรถไป
อยู่ไหนวะ
เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยอะไร
มึงไม่ลงไปช่วยเพื่อนเหรอวะ
ไม่กูโอซีอยู่ไงปล่อยเพื่อนกูตีไปลง
เพื่อนมึงล่วงหมดแล้วอ่ะ
อยู่ไหนอ่ะถอดเสื้ออยู่เนี่ย
เนี่ยพี่เนี่ยเอาอยู่ไหนพี่ขี่รถ chopper เหรอ
ไม่ เนี่ยอยู่ตรงไอ้ chopper ที่ผ่านไปเมื่อกี้
พี่ระวังพี่ระวัง ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมา
เราจะเล่นกูได้ไงอ่ะก็กูถอดเสื้ออะไร
เอา
เอาปะล่ะ
พี่
ไม่มึงเดี๋ยวใส่เสื้อ
พี่ใส่เสื้อเร็วเร็วเร็วเพื่อนมันตายหมดแล้ว ขึ้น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  ผมเจ็บนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเข้าให้เดี๋ยวเข้าให้
เฮ้ยเพื่อนมันปะ
ชนรถเลย ชนรถนั่งเลยโอ้โหถอดเสื้อ
ถอดเสื้อเราเอาได้มันอ่ะ มันถอดต่อหน้า
ลงมา
โอ้โห อุ้ยเรียบร้อย ร้อยไปดิ
กูไปดีกว่า
ไป จบ
กำตามสนอง